เรื่องของตุรกีนี่น่าสนใจมากนะครับ จากประเทศที่หลายคนอาจจะเคยมองข้ามไป วันนี้กลับกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่แผ่อิทธิพลไปทั่วโลกเลย คำถามก็คือ พวกเขาทำได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกยุทธศาสตร์เบื้องหลังความทะเยอทะยานที่ว่านี้กันครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันที่ภาพนี้เลยครับ นี่คือทหารตุรกีนะคะกำลังฝึกกองกำลังของโซมาเลีย ในฐานทัพนอกประเทศที่ใหญ่ที่สุดของตุรกีเองเลย คือมันไม่ใช่แค่การฝึกทหารธรรมดาธรรมดานะครับ แต่นี่มันคือการประกาศศักดาทางทหารให้โลกได้เห็นจัดๆเลย และจะบอกว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆ เท่านั้นเองครับ แต่แสนยานุภาพของตุรกีเนี่ยไม่ได้มาจากแค่ปลายกระบอกปืนอย่างเดียวนะครับ เทคโนโลยีอย่างโดรนของพวกเขาเนี่ยได้กลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมหรือว่า game changer ในสนามรบที่อยู่ห่างออกไปหลายพันไมล์เลย นี่แหละครับ คือเครื่องยืนยันถึงอุตสาหกรรมการทหารที่กำลังเติบโตแบบก้าวกระโดดจริง ๆ แล้วก็นอกเหนือจากพลังทางทหารแล้วเนี่ย ตุรกียังเชี่ยวชาญในเกมการทูตมากๆด้วยครับ พวกเขาเล่นบทบาทของคนกลางที่คอยสร้างสมดุลระหว่างโลกตะวันออกกับโลกตะวันตกได้แบบน่าทึ่งเลยครับ คำถามสำคัญเลยก็คือ ประเทศเดียวเนี่ยนะ จะขยายอิทธิพลข้ามสามทวีปไปพร้อมๆกันได้ยังไง แล้วเบื้องหลังความสำเร็จที่น่าทึ่งขนาดนี้ มันมีกลยุทธ์อะไรซ่อนอยู่กันแน่ เอาละครับคำตอบแรกเลยเนี่ยมันต้องเริ่มที่รากฐานของทุกอย่าง นั่นก็คือความทะเยอทะยานในระดับโลกที่มันฝังลึกอยู่ในยุทธศาสตร์ชาติของตุรกีเลย จุดแข็งที่สุดของตุรกีก็คือสิ่งที่ธรรมชาติให้มาเลยครับ นั่นก็คือที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ พวกเขาไม่ใช่แค่สะพานเชื่อมสามทวีปนะ แต่เป็นเหมือนกับสี่แยกของโลกเลยก็ว่าได้ เพราะมีพรมแดนติดกับทุกจุดยุทธศาสตร์สำคัญสำคัญ นี่คือความได้เปรียบที่ต้องบอกว่าเงินก็ซื้อไม่ได้ครับ แล้วพวกเขาใช้ความได้เปรียบที่ว่านี้ยังไง อืม คำตอบมันอยู่ในหลักการสำคัญข้อหนึ่งครับ ที่ขับเคลื่อนนโยบายต่างประเทศของตุรกีในยุคนี้เลย แนวคิดหลักที่ว่านี้เขาเรียกว่าความเป็นอิสระเชิงยุทธศาสตร์ หรือภาษาอังกฤษคือ strategic autonomy ครับ พูดง่ายๆเลยก็คือการเป็นนายของตัวเอง ไม่ยอมผูกมัดกับใคร แต่พร้อมจะจับมือกับทุกฝ่าย เพื่อผลประโยชน์ของชาติตัวเองเป็นหลัก คำพูดของประธานาธิบดีแอร์โดอันเองเนี่ยอธิบายแนวคิดนี้ได้ชัดเจนสุดเลยครับ ที่ว่าเราไม่หันหลังให้ตะวันออกเพื่อตะวันตก และเราก็ไม่ละเลยตะวันตกเพื่อตะวันออก ประโยคนี้คือหัวใจของนโยบายตุรกีในปัจจุบันเลย แล้วพอมาดูการเดินเกมของตุรกีนะคะ โอ้โห ต้องบอกว่าสุดยอดมาก คือด้านหนึ่งเนี่ยเป็นสมาชิกนาโต้เลยนะ มีฐานทัพ มีทหารอเมริกันอยู่ในประเทศตัวเองแท้ๆ แต่อีกด้านหนึ่งกลับไปเคาะประตูขอเข้าร่วมกลุ่ม บริกส์ ที่มีจีนกับรัสเซียเป็นหัวเรือใหญ่ซะงั้น แถมยังส่งอาวุธให้ยูเครน แต่ก็ไม่ยอมคว่ำบาตรรัสเซีย เห็นไหมคะว่านี่คือศิลปะการสร้างสมดุลที่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริง ๆ แล้วตุรกีเอาอำนาจมาจากไหนถึงกล้าทำแบบนี้ ก็มาจากเสาหลักเหล่านี้แหละครับ ทั้งประชากรวัยหนุ่มสาวกว่า แปดสิบห้า ล้านคน ฐานอุตสาหกรรมที่แข็งแกร่งมากๆ แล้วก็กองทัพที่ใหญ่เป็นอันดับ สอง ในนาโต้เลยนะ เป็นรองแค่สหรัฐอเมริกาทั้งนั้น ทั้งหมดนี้คือต้นทุนที่ทำให้พวกเขากล้าที่จะเดินเกมในแบบของตัวเองครับ เอาละครับ พอมีทั้งยุทธศาสตร์และขุมกำลังพร้อมแล้ว ตุรกีก็เริ่มปฏิบัติการใน สาม แนวรบสำคัญ เดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละพื้นที่เลย เริ่มที่ตะวันออกกลางก่อนเลย ในซีเรียตุรกีก็แข่งกับอิหร่านโดยสนับสนุนกลุ่มกบฏคนละฝ่ายกัน พอระบอบอัสซาดล่มสลาย พวกเขาก็รีบฉวยโอกาสที่รัสเซียกำลังติดพันสงครามยูเครนอยู่เนี่ยแหละ เข้าไปขยายอิทธิพลทันที แต่แน่นอนว่าก็ต้องเจอกับการคานอำนาจจากอิสราเอล ขณะเดียวกันก็ต้องรักษาสมดุลกับเพื่อนบ้านอย่างอิหร่านไปด้วย เป็นสมการอำนาจที่ซับซ้อนและพร้อมจะเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลยครับ ส่วนในแอฟริกาตุรกีมีสูตรสำเร็จในการขยายอิทธิพลที่น่าสนใจมากครับ คือพวกเขาไม่ได้เข้าไปด้วยทหารนะ แต่เริ่มจากการทูตก่อนเลย เปิดสถานทูต เปิดเส้นทางบิน ขยายการค้าและการลงทุน ไปช่วยสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ก่อนจะปิดท้ายด้วยความร่วมมือทางทหาร เป็นแผนการที่เป็นขั้นเป็นตอนและแยบยลมากๆ แล้วการขยายตัวทางการทูตในแอฟริกานี้ต้องบอกว่าก้าวกระโดดแบบไม่น่าเชื่อเลยนะครับ จากที่มีสถานทูตแค่ สิบสอง แห่งในปี สองพันสอง วันนี้ตุรกีมีสถานทูตในแอฟริกามากกว่า สี่สิบ แห่งแล้ว โอ้โห นี่คือการลงทุนที่แสดงให้เห็นเลยว่า พวกเขาจริงจังกับทวีปนี้แค่ไหน และเครื่องมือสำคัญเลยที่ใช้เจาะตลาดแอฟริกาก็คืออาวุธ โดยเฉพาะโดรนไบรักตาที่โด่งดังไปทั่วโลก เหตุผลก็เพราะว่ามันมีราคาถูกกว่า แล้วก็มาพร้อมกับเงื่อนไขทางการเมืองที่น้อยกว่ามากๆ เมื่อเทียบกับอาวุธจากชาติตะวันตกทำให้กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสุดๆสำหรับหลาย ๆ ประเทศในแอฟริกาครับ มาถึงแนวรบสุดท้ายครับ คือบ้านใกล้เรือนเคียงทางตะวันออก ตุรกีใช้สายสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมกับรัฐกลุ่มเตอร์กิก โดยเฉพาะกับอาเซอร์ไบจานที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมากถึงขั้นเรียกว่าเป็นหนึ่งชาติสองรัฐเลยทีเดียว อาวุธจากตุรกีนี่แหละครับ ที่เป็นปัจจัยชี้ขาดที่ช่วยให้อาเซอร์ไบจานชนะสงครามกับอาร์เมเนีย และตอนนี้พวกเขาก็กำลังขยายอิทธิพลเข้าไปในเอเชียกลางอย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้ไปกระทบกระทั่งกับรัสเซีย แต่ทุกการทะยานขึ้นสู่ที่สูง ย่อมมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอครับ และสำหรับตุรกีแล้ว ราคาของอำนาจนั้นก็ต้องบอกว่าสูงลิ่วเช่นกัน ราคาที่ว่านั้นก็คือความสั่นคลอนจากภายในประเทศของตุรกีเองนั่นแหละครับ ปัญหาใหญ่ที่สุดเลยก็คือเรื่องเศรษฐกิจครับ ภาวะเงินเฟ้อที่รุนแรงมากๆ ได้กัดกร่อนเศรษฐกิจของตุรกีจนแทบจะพังทลายทำให้ค่าครองชีพพุ่งสูงปรี๊ด แล้วก็สร้างความยากลำบากให้กับประชาชนอย่างแสนสาหัสเลย และวิกฤตเศรษฐกิจที่ว่านี้มันก็ส่งผลโดยตรงต่อนโยบายต่างประเทศเลยนะครับทำให้ตุรกีขาดแคลนเงินทุนสำหรับโครงการใหญ่ ๆ อย่างการเข้าไปฟื้นฟูซีเรีย จนต้องหันไปพึ่งพาเงินทุนจากรัฐอ่าวที่ร่ำรวยแทน ทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นภาพเลยครับว่าการพังงาดขึ้นมาของตุรกีเนี่ยมันไม่ใช่เส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะ แต่เป็นการเดินไต่ลวดที่ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญในการทรงตัวอย่างยิ่งยวดเลยครับ นี่คือภาวะที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกของตุรกีเลยครับ คือด้านหนึ่งพวกเขายังต้องพึ่งพาชาติตะวันตกอยู่ ทั้งในทางเศรษฐกิจและการทหาร แต่อีกด้านหนึ่งการดำเนินนโยบายที่เป็นอิสระมากๆ บวกกับการถดถอยของประชาธิปไตยในประเทศ ก็ทำให้พันธมิตรในนาโต้ด้วยกันเองไม่ไว้วางใจ เป็นความตึงเครียดที่พวกเขาต้องคอยจัดการอยู่ตลอดเวลา และคำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดมากๆก็คือ ในโลกที่ขั้วอำนาจกำลังเปลี่ยนไปแบบนี้ ตุรกีกำลังเขียนตำราเล่มใหม่สำหรับมหาอำนาจระดับกลางอยู่หรือเปล่า คำถามนี้มันน่าคิดต่อมากๆเลยนะครับ และถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะหาคำตอบแบบเจาะลึกจริงๆเนี่ย อยากจะบอกข่าวดีว่า ในประเทศไทยเรามีที่ที่เดียวเลยนะ ที่จะพาเราไปสำรวจโลกของตุรกีได้แบบถึงแก่น นั่นก็คือที่ศูนย์ศึกษาตุรกีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีครับ ซึ่งที่นี่แหละครับ คือประตูที่จะเปิดไปสู่ความเข้าใจในเกมอำนาจระดับโลกที่ซับซ้อนแบบนี้เลย